โอ้เช้าแล้วฉันต้องรีบไปสอนแล้วเนี่ย ไม่งั้นไม่ทันแน่ โอ้ยยังไม่มีใครมาโชคดี ไม่งั้นผู้ปกครองโทรมาร้องเรียนแน่ ฉันเป็นครูใหม่ เดี๋ยวโดนร้องเรียนจะโดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกเอา ฉันต้องทำตัวให้ดีที่สุด อ้าวครูมาแล้วเหรอครับ สวัสดีครับครู อุ้ย เอิมหนูมาจากไหนนะจ๊ะ อ๋อ ข้างหลังมีทางทะลุนะครับ มันเป็นล็อกเกอร์ครับ ผมไปเก็บของที่ล็อกเกอร์ครับ มันไม่มีทางทะลุไม่ใช่เหรอจ๊ะ เออผมพูดผิดครับ ผมไปเก็บของที่ล็อกเกอร์ครับ เออไม่โทรไม่บอกผู้ปกครองใช่ไหมว่าครูมาสาย ที่นี่ไม่มีเรียนพิเศษตอนเช้าสักหน่อยนะครับคุณครู เอ้าเหรอจ๊ะ ครับ ไม่เหมือนที่โรงเรียนของครูสักกันหน่อย ว่าแต่ รู้ได้ไงว่าครูเป็นเด็กใหม่ เอ้ยครูใหม่ ก็ต้องรู้สิครับ ผมไม่เคยเห็นหน้าครูเลย ผมนั่งที่นะครับ สวัสดีครับคุณครู สวัสดีจ้ะ อรุณสวัสดิ์บอดี้ อรุณสวัสดิ์ <coughs> อรุณสวัสดิ์บอล นายนี่มาคนแรกทุกวันเลยนะ ส่วนโกลเด้นก็มาคนสาม ก็ต้องรอโกลเด้นมา โกลเด้น พวกนายสองคนนี่ก็มาเช้าจริงๆเลยนะ บอลนายต้องไปนั่งข้างหลังไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ที่ห้องนี้คนตัวเตี้ยเยอะมาก นี่หมายความว่าฉันตัวเตี้ยงั้นเหรอ เปล่าสักหน่อยฉันไม่ได้หาว่านายตัวเตี้ย เอาเอาอย่าทะเลาะกันเลยฉันว่า ใช่ วันนี้ไม่มันเปิดเทอมวันแรกฉันล่าเริงเบิกบาน อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆอรุณสวัสดิ์ชีส <coughs> เราอาจจะเสียงอู้อี้นิดนึงอาจจะแปลงเสียงไม่ได้เพราะเราเจ็บคอนะ อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆ นักเรียนจ๋ามาครบกันทุกคนยังจ๋า ครบทุกคนแล้วครับ โอ้โทษทีนะไลท์ ไม่เป็นไรบาบาลูฉันให้อภัยนายทุกเมื่อแหละ เพราะฉันไม่เป็นไรหรอกอืม โอเคนักเรียนวันนี้ครูก็จะไม่ได้ <coughs> มาสอนอะไรมากนะครูก็จะให้เด็กนักเรียนแนะนำชื่อ และใครเป็นเด็กใหม่บ้างยกมือขึ้นสิ ไม่มีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวครูเป็นครูใหม่นะครูยกมือ เอิมชีสจ้าทำไมชีสตัวเล็กขนาดนี้จ๊ะ ผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวครูมาแล้วแป๊บนึงครูไปเก็บของก่อน มาแล้ว เริ่มจากคน นี้กันเลย ผมชื่อ <coughs> ผมชื่อบอดี้ครับ <coughs> เอิมผมชื่อชีสครับ ผมชื่อบาบารูครับ หนูชื่อไลท์ค่ะ ผมชื่อโกลเด้นครับ ผมชื่อบอลครับ ผมชื่อเควินครับ หนูชื่อลาล่าค่ะ โห ผู้หญิงแค่สองคนเองเหรอเนี่ยน้อยจังเลย โอเค นักเรียนทุกคน ครูก็จะ คาบนี้ครูก็จะ ครูจะ ไม่ทำอะไร ครูก็จะปล่อยให้เป็นคาบอิสระนะ เพราะว่าที่เป็นวันเปิดเทอมวันแรกทุกคนยังไม่ได้ตารางสอนอะไรเลย ครูก็ยังไม่สอนนะจ๊ะ ครูก็จะ ไปสำรวจแถวนี้สักหน่อยด้วยกันนะ นักเรียนก็ไปก่อนเลย ว้าวเป็นอิสระโอ้ครูคนนี้ใจดีอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วยอ่ะ ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นครูคนนี้ใจดีมากเลยอ่ะ แต่ครูยังไม่แนะนำชื่อให้เราเลยนะ นั่นน่ะสิครูไม่แนะนำชื่อให้เราเลยอ่ะ เอาไงดีอ่ะ จะไปยุยอ <coughs> ถ้าครูมาเดี๋ยวฉันถามให้ดีกว่า เพราะนายไม่มีทางความกล้าเลยชิด ฮะ เออบอลข้ามันเป็นคาบอิสระเราไปไหนกันดีอ่ะ เออไม่รู้ว่าเราแต่นายเลยโกลเด้น ฉันว่ากะว่าจะกลับบ้านเพราะว่าวันนี้ไม่มีเรียนอะไรฉันก็เบื่อ อย่ากลับเลย ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เราก็พร้อมกันก็ได้เราอยู่บ้านเดียวกัน โอ้นี่กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้จะเที่ยงเราจะได้กินข้าวแล้วนะดีใจจังเลยใช่ฉันก็เห็น นี่กับกูมันคุยกันนี่ เฮ้ยทำไมไม่ให้ฉันคุยด้วย นักเรียนเบาๆหน่อย ค่ะครู คุยกันเสียงดังจังเบานิดนึงก็ได้ ครูให้คุยได้เต็มที่นะ เอิมครูครับชีตเขาอยากจะรู้ว่าครูชื่ออะไรเหรอครับ อ๋อ คุณครูชื่อการ์เด้นจ้า เอิมนักเรียนได้เวลาไปกินข้าวแล้วจ้ะ ไปกินข้าวนะ คงรู้ที่ที่สินะว่าที่กินข้าวที่ไหน ครับครูผมรู้แล้วครับ เพราะว่าผมเป็นเด็กเก่า เอ้ย ผมเป็นเด็กเก่ามาก จ้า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 เดี๋ยวหลังจากพักเที่ยงแล้วครูก็จะถามนะว่า อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว ไปกันเถอะ ทำไมไม่ค่อยปิดประตูทางเข้าจัง อืมช่างเถอะ โอ้ยไม่รอกันเลยนะ ฟิว เออไหนๆทุกคนก็ออกไปหมดแล้วฉันมีเรื่องอะไรอยากจะบอกกับนายอ่ะ มีเรื่องอะไรอยากจะบอกฉันงั้นเหรอ คือฉันชอบนายนะบาบาลู ฉันก็ชอบเธอนะไลท์ไปกินข้าวด้วยกันเถอะ ปิดประตูก่อนฟิว โรงอาหารไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ละมั้ง ใช่ไหม พูดสิ ใช่ไหม ตอบ มันตอบได้ซะที่ไหนล่ะ โอ้เซ็ง น่าจะทางนี้ละมั้ง โอ้ยถามนักเรียนดีกว่า เด็กๆ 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 มีอะไรครับครู โรงอาหารไปทางนี้ใช่ไหมจ๊ะ ครับครู งั้นเดี๋ยวครูไปก่อนนะ เอิ่ม ครับครู อุ๊ย ไล่ ฟิว แฟบตึกตึก แฟบตึกตึก รอกันด้วยสิ โอ้ย ฟิว ถึงโรงอาหารแล้วก็จะก็จะ โรงอาหารไม่มีอะไรให้กินเลยฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่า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  โอเค no listen ฉันจะนั่งกินตรงนี้แหละ แล้วนายจะเอาข้าวมาจากไหนหรือฉันไปซื้อข้าวก่อนไหม แล้วให้เพื่อนมาคบกันดีกว่า เอิมนักเรียนจ้าครูอยากถามว่านี่กี่โมงแล้วล่ะ เที่ยง เที่ยงเที่ยง